ตรงนั้นคือตรงที่แมงมุมมันอยู่นะเว้ย
Aren't you? Nope. But let's go find out what happened.
เนี่ยไอสัตว์ Let's go find out what happened เนี่ยไอ้เหี้ย กูไม่ไปได้ไหมเพราะกูรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะ
ไปเว้ยต้องไปเว้ย
พี่อยู่ไหนเนี่ยว่าแต่
เติม ไป
What's up? Call it swamp cooler?
เฮ้ยปกติอะ เห็นไหม
ตั้งรู้ไว้นะพี่ได้ งั้นเดี๋ยวผมเอาขวานพกไปแค่เดียวก็พอแล้วมั้งเพราะว่า เราซ่อมได้แล้วอะ ไม่มีอะไรวิเคราะห์ได้แล้ววะ
พี่จะทำอาวุธระดับ2แล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย อัปเกรดตัวเองกัน เอางั้นพี่เอาเกาะมาใส่เลยนะ
ฮะ
เอาเกาะมาใส่แล้ว เกาะมดแดงที่ทำที่เผลอไปทำไว้อะ มันใช้อะไรวะ ยังซ่อมแซมไม่ได้เพราะมันไม่ได้โดน damage โอเคเข้าใจ
พี่อยากได้มดและมดงานอยู่ไหมเนี่ยไอ้มดไอ้นั่นอยู่ปะเนี่ยมดทหาร
ทำไมอะ
ถาม
มดทหารไม่รู้ว่ายังไม่อยากได้มั้งตอนนี้ ก็อยากได้อยู่อะมดทหารนะแต่มดทหารมันไม่มาเดี๋ยวทำไงได้
ก็เมื่อกี้ผมปล่อยมดงานอยู่ไปตัวหนึ่งไงผมเลยถาม แล้วเมื่อไหร่จะมาวะ
เครื่องมือขนาดในที่มีประโยชน์สำหรับการซ่อมแซมโครงสร้างที่เสียหายไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงจะเป็นอุปกรณ์ เฮ้ย เครื่องมือซ่อมแซมอุปกรณ์เหรอวะ
อ๋อเนี่ยเชิงเทียนลาเมือกเอาไว้ส่องแสงพี่
ใช่พี่เอาเชิงเทียมมาแล้ว
นี่ผมวางแล้วผมวางแล้วผมวางแล้ว นี่โคตรกาก
วางเลย
เนี่ยต้องคราฟกระติกน้ำอะไอ้เหี้ย เศษหินควอตซ์กับขนไรแล้วก็ก้อนกรวดจะได้บัฟไว้พี่
เฮ้ย ลูกโอ๊ต ดินเหนียว ชิ้นส่วนมดแดง เพื่อที่จะค้าเป็นไอ้นี่ล้อหมุนเว้ย
ไม่เดี๋ยวนะพี่หมวกไรแม่งเก่งกว่าหมวกมดนะเนี่ย
โอ๊ตดูด้วยของมันทำยากขนาดไหน
มันต้องหมวกไรแม่งใช้หนังด้วงไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้าไอ้เหี้ย พี่ผมมีหมวกสองอัน double หมวก
โอ๊ตมึงทำควยอะไรอีกอ่ะ
เหมือนพี่ไอ้เหี้ยเลยเหมือนพี่เลย
มึงทำ อะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงค้าหมวกมาเกินเพื่ออะไรโอ๊ต
เหมือนพี่อ่ะไอ้เหี้ยเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะเลย
เหมื อนได้ไงเว้ยในเมื่อกูคราฟแค่อันเดียวอ่ะโอ๊ต
พี่ก็ครับเกินอันหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
กูไม่ได้คราฟเกินอันนึงเลยเว้ยกูคราฟไปเฉยๆอันเดียวว่าแต่กูไม่ได้ใส่เว้ย
โอ้ยเหี้ยหมดงานไอ้เหี้ยสุดคือมันเรียกพวกเฉยๆเหรอวะ
โอ๊ตมึง ทำไมอ่ะโอ๊ตทำหมวกมันทำไมโอ๊ต
ผมก็จะทำใส่ตัวเองบ้างไม่ได้เหรอ
มึงก็กด space ดิมึงจะกด W ทำไมอ่ะ
ทำให้กับผมอยากกด W อ่ะ
โอ๊ตมันกินไปสองอย่างเลยนะเว้ยเฮียมันเปลืองขี้เกียจเลยนะเว้ย ทำไมโอ๊ตต้องทำตัวให้เปลืองด้วยวะพี่ไม่เข้าใจว่ะ
ทำอย่างกับ
อ่ะ งั้นกู
ไอ้เหี้ยทำอย่างกับไอ้นั่นเลย
ก็เอาของทั้งหมดไปคราฟขวานแล้วในตัวกูก็มีขวานแล้วกูก็ไปปาแมงมุมตายอย่างงี้ป่ะเอาวะ จะได้แบบ
ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยคือเฮ้ย
พี่เผลอครับพี่เผลอกด W ว่ะของในคลังหมดหายหมดเลยนะอย่างเงี้ยได้ปะล่ะ
ทำแล้วมันตายผมก็โอเคแล้วเว้ย
แต่มันไม่ตายไงถ้าทำแล้วมันไม่ตายไง
ใช่ผมมั่นใจว่ามันจะไม่ตายไอ้เหี้ย
ที่ตรงนี้ก็น้ำบักไอ้เหี้ยไม่ใช่น้ำค้างไอ้สัส แล้วรอไซแอน
เฮ้ยรอไซแอนคือเหี้ยอะไรวะพี่ได้ปะ
ได้ดิ รอไซแอน
อ๋อคือดำน้ำแล้วข้างน้ำมันก็แบบไอ้นั่นด้วยเหรอ
เห็ดแม่งต้องใช้ขวานระดับ2เลยอะ
อ๋อมันมีดินเหนียวด้วยเว้ย
โอ๊ตไปเอาดินเหนียวมาเก็บดินเหนียวมาด้วยดินเหนียวใช้เยอะ
อยู่ใต้บ้านเนี่ยพี่มีพวกขุดปะล่ะ
ไม่มีเราก็ต้องหาพวกดิ แอบดูสิ่งมีชีวิต เฟสเรามันบอกให้ไปแถวแถวต้นไม้ใหญ่แต่ต้นไม้ใหญ่มัน มีสิ่งที่กูไม่อยากไปอยู่อะ
เอาอันไหนดีอะ น้ำแล้วกัน พี่มีของปะล่ะพี่อยู่มันอยู่ข้างล่างอะพี่มีพวกปะล่ะนี่นี่นี่อยู่นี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 ่
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมมองอยู่เนี่ย
ไหนเนี่ย ไหน
เห็นไหมที่ผมมองอยู่เนี่ยเห็นปะ
วะ ข้างล่างอ๋อ
เออ
เหนียว
ดีเลยแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาฟาร์มไผ่แล้วมันใช้อะไรบ้างอะ หมวกว่าจะใช้อะไรบ้าง
พั่วนี่ไงพั่วใช้เปลือกลูกโอ๊ตอ่ะ ไม่เจอลูกโอ๊ตเลยนี่หว่าลูกโอ๊ตต้องไปหาแถวแถวต้นไม้นี่
ก็ต้นโอ๊กไงเมื่อกี้ไง
ก็ไปดิไปตัดต้นโอ๊ตดิ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นอนก่อนนอนก่อน
จะตัดหน้ามึงเนี่ยโอ๊ต <laughs> ก็มันคือโอ๊ตยังไงล่ะโอ๊ต
ไม่เอานะพี่ชาย
เร็วๆนอนนอนนอน
แป๊บนึงผมขอเอาของเก็บก่อน
โอ๊ตพี่รู้ว่าโอ๊ตขับประแจมาเว้ย
สาระเลยคือพระแจคืออะไรวะ
อืมโอ้ เดี๋ยวค้าประแจมาก่อนค้ามาอันหนึ่ง โอ้กูจะเอามาซ่อมของในบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าบ้านใหม่ไม่ได้เหรอวะ
เออ โอเคอะไรอีกอะไรเลื่อนรถอีก ซ่อมสมองไอโอ๊ตได้ไหม เผื่อมันจะซ่อมสมองไอโอ๊ตได้
อย่าเลย
โอ๊ตอยู่สองตะกร้าพี่สักทีดิโอ๊ต
เอามันสองก็กล้าอยู่เหรอโทษโทษผมเสร็จแล้วนะแต่ผมนึกว่ามันออกแล้ว
มึง จะนานเกินไปแล้ว เอานอนสิครับรออะไร
อ่ะ
Hey, I'm gonna fall asleep standing up if we go much longer.
โอ
พี่จืดหลับเหรอพี่แม่งเหี้ยวะ
้ นี่เช้ายังวะเนี่ยเอ้ยน้ำเต็มเลย ว้าว
ไหนวะพี่นะมัน mark ไงวะไม่เห็นมี mark เหี้ยเลย
นี่แน่โห ดูบนต้นไม้สิ ดูบนหญ้าดิต้องบอกอย่างนี้
ทำไงดีวะไปไม่ได้กินไม่ได้อะเนี่ย
ก็ตีต้นไงตีต้นอ่อนนะตีทีเดียวหาต้นที่มันของเป็นของมันน่ะ เต้นเป็ดปะเนี่ย หาต้นที่มันเป็นของมันแล้วก็กดตีเออแล้วก็กิน
Hydration is the key to performance.
พี่เราก็เล่นวันแรกเหมือนกันเพราะว่าเข้าสาระเลย
โอ้ยขนาดพี่เล่นมาแรกพี่รู้แล้วใครมันกินที่อะไรในบ้านกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยมดไง
มันมึงอีกแล้ว
เอาไหมผมมีอาหารอยู่อันนึง เฮ้ยมอดฆ่ามอดก่อนโอเคได้อาหารแล้วพี่จุดไฟไว้เลย
โอ๊ตเราต้องไปที่ต้นไม้เว้ย
เฮ้ยมอดมันได้แค่จมูกมอดอ๋อได้ด้วยด้วยด้วยมอดด้วยเดี๋ยวเราเอากินอาหารก่อนดิ
เธอเร็วๆจะทำอะไรสักอย่างก็รีบๆทำอ่ะ
แล้วอาหารพี่จะหมดยัง
มีอันนึงเหลืออันนึง
เออโอเคงั้นเดี๋ยวผมครับสำรองไว้อันหนึ่งแล้วก็
กูจะไปต้นไม้ไปเอาลูกโอ๊กด้วยแหละ จะเอาขวานไปจำหน้าโอ๊ตเนี่ย
พี่อย่าเป็นคนเหี้ยดิ
พี่ไม่ได้เหี้ยเว้ยนี่พูดความจริงพี่เอาขวานไปจามหน้าโอ๊ต
ผมน่ารักขนาดนี้พี่ยังจะเอาขวานมาจำหน้าผมอีกเหรอวะ
ลูกโอ๊ต เออจำหน้าลูกโอ๊ตอะ กูวิ่งไปทางต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ไอ้ที่กูเจอแก๊งมดไอ้สัตว์แก๊งมดกำลังกินน้ำหวานแล้วกูก็กดจิบแย่งแม่งเลยเว้ย มดเยอะว่ะ มันมีแมงมุมใหม่เหี้ย โอ้ยเหี้ยอยู่กันเต็มเลยไอ้สัตว์ อยู่กันเป็นกระบวนกันเลย
เต็มเลยด้วยนะ น้ำตากูจะไหลเหี้ย
มีทั้งแมงมุมมี โอ้มีทั้งมดทำไมมดไม่สู้กับแมงมุมวะ
โอ้มันสายดักนี่ไม่ใช่เหรอถ้ามดไม่ติดกับดักมันก็ไม่แดกนี่
เดี๋ยวนะ กดตัว V ได้ใช่ไหมอ๋อกดตัว V ไม่ได้ไอ้เหี้ยมูด้า
ผมได้นักสำรวจธรรมชาติมาแล้วว่ะ
แล้วมันแค่ก้อนกรวดธรรมดานี่หว่า นึกว่าลูกโอ๊ตนี่ลูกโอ๊ต ลูกโอ๊ตเหรอลูกโอ๊ตทุบ อ๋อลูกโอ๊ตนี่ก็ให้น้ำหวานเหมือนกันเหรอ ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่น้ำหวาน โอ้น้ำหวาน น้ำเลี้ยงโคตรเยอะ กูคิดถูกไหมเนี่ยที่กูมาตรงเนี้ยไอสัตว์แม่งมีแมงมุมด้วยไง
ก็ทรัพยากรใหม่ๆก็มาพร้อมอันตรายใหม่
ฆ่าแมงมุมปะล่ะ เราจะได้ทรัพยากรใหม่เลยเว้ยแบบของที่แข็งแกร่งกว่าเดิม
ๆได้หมดอะ จะแข็งแกร่งกว่าเดิมหรือเราจะร่วงกับพื้นอย่างเหมือนเดิมวะ
เราแค่ดูรอบข้างว่ามันมีใยแมงมุมหรือเปล่าเว้ยแค่นั้นน่ะ
สรุปมันก็ได้มาตัวเดียวเฮีย
ถ้ารอบข้างมีใยแมงมุมแปลว่าการันตีเลยเว้ยแม่งจะมีแมงมุมเลยสัส น่าจะเป็นแมงมุมแบบทารันทูล่าด้วยมั้งเนี่ย
ไม่น่าใช่นะส่วนหลังบ้านไม่น่ามีทารันทูล่านะไอ้เหี้ย เพราะถ้ามีเด็กมันไม่น่ารอดจนถึงแม่งเป็นเด็กเปรตได้ขนาดเนี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าเด็ก200 คิวไง
ไอ้เหี้ยพี่ทารันทูล่ากัดทีเดียว ไอ้เหี้ย
โอ้ยกองทัพน้ำเลี้ยง
โอ้ตรงนี้มันมีน้ำฟรีเหรอ
ว่าเมื่อไหร่โอ๊ตจะมาตรงพี่สักที
แล้วนึงผมขอ mark ก่อนเผื่อได้น้ำฟรีทุกวัน ผมขอ mark แป๊บ
ไอ้เหี้ย เต่าทองเขา add ไลน์แล้วเหรอ
ทำไมวะพี่
เต่าทองเขา add ไลน์กับไอ้นี่กันโอ้โหแมงมุมแม่ง พ่อมึงอ่ะโอ้โหโอ๊ตมาดูนี่ดิ
เออใช่พี่น้ำฟรี
โอ๊ตมาดูนี่โอ๊ตมาอยู่ตรงพี่ก่อนโอ๊ตมาดูตรงพี่ก่อน
พี่อยู่ไหนวะ พี่อยู่ไหนวะ
มาเร็วๆมาเร็วๆช้าแล้วช้าเร็วๆนี่ เขาบอกให้ไปดูสิ่งมีชีวิตไปโอ๊ตมาดูสิ่งมีชีวิตกับพี่ดีกว่า
เรารู้สึกว่ามันน่าจะเหี้ย
โอ๊ตมายังวิ่งมา
เรื่องไปเนี่ย
มึงก็มัวแต่สำรวจเนี่ย quest ไม่ทำเลยนี่ วิ่งมาเร็ว เขาบอกให้ไปดูสิ่งมีชีวิต
ไหนวะ ไหนวะ
โอ๊ตลองเข้าไปดูข้างในดิข้างในมีตัวอะไร
ไม่เอาไม่เอา
เร็วๆมึงอยู่ไหนเนี่ยมาเร็ว
ผมอยู่ข้างในแล้วพี่อย่าโม้ไม่เห็นมีเหี้ยเลย
โอ๊ตมึงเข้ามึงอยู่ไหนเนี่ยมึงมาเร็วดิ
ผมอยู่แล้วพี่ก็หาผมไม่เจอเอง
มานี่ มึงมานี่มึงมานี่เร็วๆเขาบอกให้ไปดู quest เร็วๆมานี่เร็ว มึงจะดู quest ไหม
พี่ก็ดูส
งั้นกูจะเอาหอกแทงมึงจนตายอ่ะ
ิมันก็ดูได้ ตายก็แล้วเอ้า
เอาโอ๊ตเขาบอกให้ไปดู quest มาดู quest ก่อน
อ่านะแอบดูสิ่งมีชีวิตอ่า
เออเขาบอกให้ไปดูสิ่งมีชีวิตเนี่ยลองไปดูข้างในดิเออ เข้าไปดู โอ๊ตไม่เข้าไปดูอ่ะโอ๊ตมาดูกับพี่
พี่ก็ไม่เข้าไปดูอ่ะ
เนี่ยเขาบอกให้ดูสิ่งมีชีวิตเนี่ยโอ๊ตไม่เข้ามาแล้วอ่ะ
เขาบอกให้แอบดูป่ะผมก็มันจะหาวิธีการแอบดูแบบใหม่ไง อ๋อมดมันเป็นศัตรูกับมอด
นี่ไงพี่ โอ๊ตพี่ดูแล้วเนี่ย เขาอยู่กันเป็นครอบครัวเลยเนี่ยทำไมมึงไม่เผาต้นไม้นี้ทิ้งไว้สัตว์ไม่เข้าใจว่ะ
สิหามาทิ้งก็จะโดนไอ้เหี้ยคนด่าไหมล่ะ
โอ๊ตมึงได้ยินเสียงติ๊ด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 ป่ะ
เออผมก็อยากรู้เหมือนกันนั่นคืออะไรวะ มันคือเหี้ยอะไรอ่ะ แมงมุมเหรอ แล้วทำไมเราไม่ดูดูไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ว่ะเขาบอกให้ดูไม่ใช่เหรอพี่ก็ดูไปแล้วอ่ะ
มัน quest แอบดูสิ่งมีชีวิต
อ๋อเขาบอกว่าให้ไปตรงที่ว่าไอ้นี่ตรงที่มันระเบิด ตรงที่มันเกิดการระเบิดกันเกิดขึ้นก็ตรงนี้ดิ
ตรงไหนอะ ไม่เหมือนกับว่าอันนี้เขาเออดูสิ่งมีชีวิตอะคือแบบให้เราดูว่าใครเป็นศัตรูกันหรือเปล่าพี่ อ้าวตก เออเนี่ยเสียงขึ้นอะอะไรวะ
แมงมุมมันนอนอยู่ปะ
น่าจะใช่แต่แมงมุมมันนอนกลางวันเหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ เอ้ยมันอ๋อโอ๊ตมึงเห็นตรงหลอดเลือดปะ
เออ
มานี่มานี่มันอยู่ตรงพี่เว้ยอยู่ไหนวะโอ๊ตมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ต
เออ
มานี่มานี่ โอ๊ตเจอจุดตรงระเบิดแล้วใช่ปะ
เออเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยมาดิมาดิ
เนี่ยเห็นปะเห็นหลอดเลือดปะมันจะมีเข็มมันจะมีบอกอยู่ติดติดติดอ่ะ
เออ
นั่นแหละเว้ยเราต้องตามตรงนั้นไป ไอ้เหี้ยมึงพวกมึงตัวเล็กแล้วมึงว่ามึงมาสร้างห้องแลบกันที่นี่เหรอวะ
ไม่ไม่น่ามันน่าอ่ะถ้าอิงจากโลกเขาก็น่าใช่แหละ
สักหน่อยแล้วกัน
ล็อกว่ะ
โอเคได้หลายชิ้นเลยเว้ย
ผมไม่ได้เฮียเลย
มันล็อกอ่ะ อ้าวทำไมอยู่ดีๆเปิดอ๋อมันมีสวิตช์เปิดนี่หว่า
ข้างๆไอ้สวิตช์ เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่อะไรเนี่ยกล้องวงจรปิด เอ้ยพี่พี่น้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงพี่น้ำเลี้ยง
น้ำเลี้ยงว่ะ น้ำเลี้ยงกูมี30 อันแล้วเนี่ย
โอ้
เฮ้ยหุ่นยนต์
โหเครื่องสแกนไบโออ่ะ
กด E ค้างช่วยเหลือ
สวัสดีครับ
Thanks for the helping hand. I am Burgle, acting science manager for this project. I am also a robot.
คุณไม่ควรจะอยู่ที่นี่มันว่ามนุษย์เด็ก ทำไมกูคุยไม่ได้วะ คุณพร้อมน่าจะคุยกันไปทางดีอาจจะช่วยคุณออกจากในความยุ่งเหยิงนี้ก็ได้
กันน่าจะพูดอยู่หรือเปล่า เนี่ยคุยแล้วเว้ย
ฉันแน่ ฉันแน่ใจถ้าว่าทั้งหมดนี้จะ ทำไมเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
Why are you here in the yard ทำไมคุณอยู่ที่สวนหลังบ้านเนี่ยฉันไม่รู้ในความเป็นจริงแล้วน่ะ
เออ เออฉันไม่รู้ว่า
จำ
ฉันจำอะไรไม่
ฉันไม่สามารถจำอะฉันจำอะฉันจำได้น้อยมากเพราะว่าแบบความทรงจำหายอ่ะ
เออแบบจำอะไรไม่ค่อยได้อย่างนี้อะดิ
ใช่
ไอ้เหี้ยมันกดคุยรัวๆเลยเหรอ
เพราะพี่ก็เห็นเหรอ
เห็นดิ โอเคไปที่สนแล้ว
เออผมถึงทำอยู่นี่ไง The Order Lab ก็มีว่ะ ไอ้ที่อาจจะเป็นคนที่สร้างอาวุธชีวภาพก็ได้นะเว้ยคนตัวเล็กมาเอาปืนยิงคนตัวใหญ่อย่างเงี้ย
เราลงข้างล่างได้
ไม่แน่ว่ายุคสมัยต่อไปอาจจะยุคสมัยของคนตัวเล็กก็ได้นะเว้ย
เราลงข้างล่างได้เรื่อยๆเลยอะ
โอ้ยเผื่อทุบขอโทษขอโทษ
ใช้เครื่องสแกน โอ้โห เอาไว้ใช้แล้วเว้ย
ให้สร้างฐานที่ที่บ้านเอาตัวรอดเป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จของคุณคุณต้องอยู่ที่นี่อีกสักพักทำตัวสบายๆได้แล้ว เก็บวัตถุดิบใหม่ๆวิเคราะห์สูตรผลิตเพิ่มสูตรเดียวนะเดี๋ยวสูตรทำให้คุณเพิ่มชื่อแข่งกันยิ่งขึ้นสุดท้าย
ซื้อการอัปเกรดในร้าน
โหพันเลยเหรอวะ
โอ้ยเอ้ยพี่เผลอกดซื้ออะไรไปวะ ฐานหลายชิ้นฐานหลายชิ้นนี่คือเหี้ยอะไรนะฐานหลายชิ้น อ๋อภารกิจอ๋อแต่ละภารกิจ โอ้ยมันใช้ point รวมกันหรือแยกกัน
พี่มีเท่าไหร่
พี่เผลอกดซื้อไปพี่เหลือ1,170
เออไอเฮียเท่ากัน
งั้นแปลว่าไม่ใช้ point กัน เฮ้ยเฮ้ยผ้าพันแผลฟรี โอ้อยากได้อันนี้อยากได้มากเลย
อืม โลเรือเหรอ
เก็บผ้าพันแผลฟรีกัน
ฐานก้อนกรวดเหรอ ผมว่าฐานก้อนกรวดน่าซื้อเว้ยไอ้เฮีย
เฮ้ยโอ๊ตขนมขนมขนม โอ้ไอเดียใหม่ๆว่ะ เรารับ quest มาใช่ไหมโอ๊ตรับ quest มาใช่ไหม
เออเออรับมาสามอันเลย
เดี๋ยวค่อยไปทำไปข้างนอกก่อน
สนับเข่าโคเวอร์ให้ง่ายง่ายง่าย
กลั บบ้านก่อน
แป๊บนึงผมคัดสนับเข่าโคเวอร์ให้มันก่อน พี่มีเชือกหยาบปะ
ไม่มีอ่ะ เอ้า
พี่ช่องผมเต็มไอ้เหี้ย
โอ้ยเอาขนมมาสแกนได้ปะวะ
ฮะ
ขนมอะขนม
แป๊บนึงนะผมขอทิ้งของก่อนไอ้เหี้ย ต้องใช้ตัวทำงานเหรอพี่
กลับไปโต๊ะทำงานก่อน
อ๋อนี่คือคาบพื้นได้เอ้ยดีอยู่นะหลังคาลูกโอ๊กเหรอหลังคา cover เอ้ยโอเคอยู่นะหลังคา cover อะ พี่กลับบ้านก่อนไปไปสลับข่าว cover มาก่อน
ไม่ได้กลับไปมีแมงมุมมาต้อนรับนะ
พ่อของไอ้เหี้ยน้ำตาไหล
ก็ห้องนี้ก็อ๋อห้องนี้ก็มาได้นี่หว่า
ผมปลดเมื่อกี้ผมปลดเมื่อกี้ปลดเมื่อกี้
เราต้องมีของฆ่าแมงมุมแล้วอ่ะ แมงมุมแม่งเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
สร้างบ้านก่อนสาเลย
ตัวเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย มีปะ เฮ้ยเต่าท้องโอ๊ยมาช่วยพี่ตีเต่าท้องหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคพี่อยู่ไหน กำลังไปกำลังไป มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
แต่มีหมา โอ้ย
หูถึกนะเนี่ย
โอ้ยแม่งตีทีเดียวเกือบตายพอก่อนพอก่อน
เออพี่คลิกขวาพี่คลิกขวาได้นะคลิกขวาเพื่อบล็อกอ่ะ
เดี๋ยวไม่ไหวว่ะไม่ไหวเลือดมันเยอะเกินแล้วมันถึกด้วย
โอ้ยโอ้โห
ทีเดียวปะล่ะ
นี่กูใส่เกราะนะ
I've got you, Hoops.
ทีเดียวดับเลยเว้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแรงเหี้ยเลยแล้วเราต้อง
ไอ้ก๊อตยูพ่อมึงแปลว่าได้ไอ้สัตว์
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
โอ้พี่ตรงนี้ไอ้พวกไอ้เนี่ยน่ะเออพี่อีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง พี่อยู่ไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
พี่เห็นกล่องนมปะ
เออเห็นเนี่ย
นี่พี่เอามาเก็บลูกโอ๊กหน่อยพี่เก็บลูกโอ๊กหน่อย
โอ้ยพี่ของเต็มแล้วมึงก็เก็บไว้บ้างสิ
โอ้เก็บเต็มแล้วไงถึงเรียกพี่อะพี่
กูก็จะเต็มแล้วเนี่ยไม่ใช่จะเต็มแล้วเต็มแล้วเนี่ย
พี่อยากไอ้น้ำเลี้ยงอะพี่มีน้ำเลี้ยงในตัวไหม
มีอยู่มั้งไม่มีอ่ะทำไมอ่ะ
เอ่อแล้วอู้น้ำหวานน้ำอ่อนเพลีย
ไปเถอะ
อ๋อลูกโอ๊กแดกได้เหรอ
กลับเถอะ
ไม่ไม่คือตรงกล่องนมอ่ะมันจะได้น้ำฟรีไม่ใช่หรอก เอ้ยกล่องน้ำมันจะได้น้ำฟรีอันนี้น้ำเหลืองเหรอเอ้ยน้ำชมพูเหรอ เนี่ยพี่ตรงนี้น้ำฟรีเนี่ย
เอาเลยเว้ยเอาเลย
ผมจะบอกว่าให้ mark ให้ทำที่ mark ไว้ด้วยว่ามันได้น้ำฟรี
ก่อนเราจะแข็งแกร่งอ่ะ ตรงนี้มีสัญญาณด้วยวะ
คือเดินตามสัญญาณไปจะได้ของเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
แต่อาหารเอ้ยเลือดเลือดจะหมดแล้วอ่ะเชื่อ เอ้ยพี่ตรงนี้มีเลเซอร์ด้วยอ๋อไม่ใช่ตะปูที่ไม่ใช่เลเซอร์
เนี่ยสัญญาณมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ทำไมหาไม่เจอวะ
โอ้เจ๊แกไม่เคยแดกโซดาเลยวะ
ตรงนี้มีสัญญาณอ่ะแต่พี่หาไอ้นี่ไม่เจอว่ะ
นี่ผมก็ไปหาพี่ เลือดผมจะหมดอ่ะเลือดมันฟื้นเองได้ปะวะ
ฟื้นเองได้ฟื้นเองได้
แต่โคตรช้าใช่ไหม โอ้ตรงนี้มี cover เต็มเลยนะผมว่า mark ไว้ก่อนเถอะ